หุ้นเฮฮามาแล้วจ้าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับประจำสัปดาห์ครับกับ5หุ้นดังนะครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ในเรื่องของกระแสบอลโลกอยู่ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แขกรับเชิญเราแน่นอนครับต้องเกี่ยวข้องกับบอลโลกแน่นอนล่ะครับคุณผู้ชมครับ นะฮะเอาเข้ามาเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  พี่ครับพี่ครับ เพลงขึ้นมาก็ผิดรายการแล้วครับพี่
เอานี่เกาะติดกระแสบอลโลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับบอลโลกมันไม่ใช่ครับพี่นี่พี่เป็นใครครับเนี่ย
สายลับ007
สายลับ007มันเกี่ยวอะไรกับบอลโลกครับ
นี่ไงเจมส์บอนด์
อะไรนะชื่ออะไรนะ
สายลับ007เจมส์บอนด์
เกี่ยวอะไรกับบอล
นี่ไงเจมส์บอนด์
ชื่อนามสกุลคือนามสกุลบอล
เจมส์บอนด์ นั่นแหละ
ไอ้บ้าเขาเจมส์บอล
เห็นไหมไม่ถือปืนแล้วช่วงนี้ไม่ใช้ปืนเป็นอาวุธแล้ว
เอาใช้อะไรอ่ะ
ใช้ปากกัดเลย กัดเลย
นี่เกาะกระแสโซเรสคุณผู้ชมนะนักฟุตบอล
โอ
ช่วงนี้ใช้ปากกันนิดหนึ่ง
้ใช่เลย
ถึงว่าล่ะเขาถึงชอบกัดจิกคนอื่นเขาด้วย
นี่ ล่าสุดนี่เขาเข้ารอบเป็นรอชิงกันแล้วอังกฤษกับสเปนเนี่ย
อะไร
ไปรอที่สนามแล้ว
เดี๋ยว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 อังกฤษกับสเปนตกรอบครับพี่
เฮ้ยเขาไปรอกันอยู่ที่สนามแล้วเนี่ย
สนามอะไร
สนามบินเนี่ย <laughs> ซื้อกาแฟบราซิลกลับบ้านไปด้วย
ไอ้บ้านั่นเขาตกรอบแหมจริงเลยแกเนี่ย
อ๋อ
จริง
นี่พูดถึงเรื่องหุ้นใช่ไหม
เอาใช่สิครับ
โอ้โหสายลับอย่างผมเนี่ยไปเจาะลึกทั้งในทั้งนอกโอ้โห
อย่างนั้นเลยเหรอ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าหุ้นอะไรมันวิ่ง5อันดับมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวสายลับบอลเนี่ยจะมาบอกให้ครับคุณผู้ชมครับเริ่มกันที่อันดับ5
เฮ้ย ละสา
ว้ายรัสาอารวาสครับสิงห์ดึงมือดีมาตั้งกองทุนรีระจ้า มันเป็นยังไงเรื่องราวเนี่ยฮะ
ในที่สุ ดรัสาเนี่ยก็สามารถที่จะทำนิวไฮได้เรียบร้อยแล้วในอาทิตย์นี้ทะลุ5 บาทไปแล้วไง
คุณผู้ชม รัสาเมื่อก่อนยังเทรดกันโอ้ยบาทหนึ่งนี่แบบว่าตายละโอ้โห
เหงื่อแทบแห้งก่อนจะเทรดนะ
นะอันนี้ไป5 บาทแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ย
ห ลังจากที่เขาเพิ่มทุนไงกลุ่มสิงห์เทคโอเวอร์ในราคาบาท 87
โอ้โหใช่ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เตรียมเปลี่ยนชื่อบริษัท
เป็น
สิงห์เอสเตทจำกัดนี่
นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเอา backdoor รักษาไปแหละอันนี้คือข่าวเก่าที่ใครๆเขารู้แล้ว
เขารู้กันไง
มีข่าวอะไรที่ทำให้หุ้นขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ข่าวล่าสุดนี่มีข่าวไปเลย
อะไร
คุณนฤทธิ์เนี่ย
คุณนฤทธิ์เชยกลิ่นใช่ไหมซึ่งเป็นมือดีของเซ็นทรัลก่อนหน้านั้นและเขาก็บอกลาเซ็นทรัลออกไปตั้ง2 เดือนแล้วครับคุณผู้ชมครับล่าสุดมันมีข่าวว่าเตรียมมาสู่อ้อมอกของกลุ่มภิรมย์ภักดี
ใช่เลย นั่นไงโห
คุณผู้ชมกลุ่มสิงห์นั่นเองแหละ
ย นี่แหละที่บุกเบิกกองทุนอสังหาทำให้เซ็นทรัลขยายตัวโลดแล่นนี่แหละ
จริงครับคุณผู้ชมครับเขาเริ่มตั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์ครับแล้วก็เอาตอนนั้นเอาเซ็นทรัลพระราม2พระราม3เข้ากองทุนนะแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนขนาดนี้เซ็นทรัลนี่กลายเป็นเจ้าแห่ง
เจ้าแห่ง
commercial mall นะคุณผู้ชม
โอ้โหใช่เลย งานนี้สิงห์ก็จะเดินเกมขายสินทรัพย์ตั้งริด
โอ้ก็จะทำเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเขาเป็น
ใจเร่ง
property fund ใช่ไหมแต่ตอนนี้จะเป็นการตั้งกองทุน
นี่เร่ง
REIT แล้ว
สังหาเร่งขยายกันไป
นะครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
น่าอิจฉาจริงๆ
อิจฉาอะไร
กลุ่มสิงห์เนี่ยโอ้โหเสียเจริญเนี่ยโอ้โหเฉียด 200
ทำไมอ่ะ เสียเจริญเลยล่ะกลุ่มสิงห์คนละคนกัน
อ๋อละ
กลุ่มตระกูลภิรมย์ภักดีเขาคุณสันติเขานำทีม
อ๋อละ
แหมได้คู่แข่งเลยล่ะ
แซวเล่นเฉยๆแหม
นั่นแหละ ซึ่งจริงๆครับคุณผู้ชมครับก็น่าอิจฉาครับเพราะว่าตอนนี้กำไรนะคุณผู้ชมนะ
โอ้โห บานเบอร์
บานไปแล้ว
เกือบ 200แล้ว
200% แล้วคุณผู้ชมเข้ามาเอาเงี้ยเข้ามา2บาทสมมติคิดง่ายๆ2บาทนี่เป็นไงตอนนี้ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ 200% แล้ว
เลย โอ้ยแล้วยังไม่รู้จะไปต่ออีกเปล่า
นะครับ เพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันทะลุนิวไฮมาแล้วเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ครับคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้นะแต่ว่าข่าวมันแว่วเข้าหูซ้ายเข้าหูขวาเข้าหูหน้าเข้าหูหลังครับคุณผู้ชมเขาบอกกันอย่างนี้ว่าเฮ้ยถ้าปลายปีเนี่ยจะเห็นราคาหุ้นละสาปุ๊บจะร้องโอ้โห
ใช่ โอ้โห
อ๋อโอ้โหหุ้นขึ้น
ขึ้นก็โอ้โหไง
แล้วลงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหทำไมมันพอร์ตแดงอย่างนี้อ่ะคุณผู้ชมไม่รู้นะคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าจะร้องโอ้โหกันด้วยอ่ะปลายปีว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับมากันที่อันดับ4
ดูให้ดีเกมนี้ อันนะ ไทยรี
ไทยรีลำเอียงอ่ะเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นรายใหญ่มากกว่ารายย่อยอ่ะ เหตุการณ์เป็นยังไงเนี่ยฮะ
มาอีกแล้วหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยมาประจำเลยคราวนี้ถึงเวลาหุ้นไทยรับประกันภัยต่อ
ยังไง หรือว่าไทยรีนั่นเองนะครับทำยังไง
หรือไทยรีนี่แหละ ประกาศเพิ่มทุน 702 ล้านหุ้น
2 ล้านหุ้น นะครับคุณผู้ชมครับที่น่าแปลกก็คืออะไรรู้ป่ะ
เพิ่มให้คนอื่นพีอ่ะ
คือขาย PP นี่คือขายแบบเฉพาะเจาะจงให้กับใคร
เยอะกว่า SWIC Asia
ฟันนะฮะคุณผู้ชมครับแม่จริงๆนะฮะคือขายให้กับผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยนะเข้าไปเลยในราคา3
เบอร์หนึ่ง
บาท ซึ่งมันมากกว่าขายให้กับผู้ถือหุ้นเดิมคือผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยถ้าจะได้หุ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ได้ RO ก็ต้องเอาไป10 ต่อ 1อ่ะถึงจะได้
ใช่ครับก็คือว่าต้องถือหุ้นไทยรีเนี่ย10 หุ้นถึงจะได้หุ้นใหม่ในราคา3
10 หุ้น
บาท1หุ้นครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตรงนี้เนี่ยมันก็แปลกอะเสแล้วก็สัดส่วนของตัวผู้ถือหุ้นใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือ HWIC Fund Asia Fund นะฮะจะเพิ่มจาก20 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็น 35% นะ
ครับ แหมเห็นว่าบริษัทกำลังจะกลับมาแต่ทำไม
ก่อนหน้านั้นมันเรื่องของอะไรนะโดนเรื่องของน้ำท่วมจัดๆแต่ตอนนี้เขารอดแล้วแล้วกำลังจะกลับมาแต่ทำไม
ใช่ ทำไม
ป ล่อยหุ้นให้กับรายย่อยน้อยจังเลยรายใหญ่เอาอย่างเดียวเลยเนาะ
แน่เลย
แบบเรื่องปกตินะ
แหม
อยากรู้ก็ไปคุยกันที่ประชุมแล้วกัน
แต่ถ้าอยากได้นี่รอเลยนะถ้าเกินวันที่8นี่อดเพราะวันที่8เขาจะขึ้น XD แล้ว
ออกขึ้น ก็คือว่าปิดสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ แล้ววันที่4สิงหาคมเนี่ยเขาก็จะเข้าประชุมการผู้ถือหุ้นทั้งหลายนะ
ฮะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็ว่ากันไปฮะเหตุผลที่เพิ่มทุนบอกคุณผู้ชมแล้วกันว่าบริษัทเขาแจ้งมาว่าเอาไปใช้
ใช้
นี่เรื่องของสินเชื่อน้ำท่วมปี
น้ำท่วมนะ
2554 ใช่ไหมแล้วก็พวกดำรงเงินกองทุนต่างๆอ่ะเรียกง่ายๆเอาไปใช้ในเรื่องของการดำเนินงานนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็ให้ดูหุ้นไทยรีหลังประกาศเป็นประจำแหละคุณผู้ชมหลังประกาศเพิ่มทุนปุ๊บเนี่ยเพิ่มทุน3บาทใช่ไหมหลังประกาศเพิ่มทุนปุ๊บไปแล้วราคา
โอ้ ตึ๊ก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 
ทั้งเพิ่มทุนนะแต่ราคาไปอ่ะก็แสดงว่า
มีอะไรเปล่า
ว่ากันไปเขาก็บริษัทมันจะกลับมาแล้วรายย่อยเสียเปรียบหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มาดูอันดับ3
หุ้นน้องใหม่เซเป้กับ PCA
อาทิตย์นี้มีหุ้นเข้าใหม่2ตัว
ใช่เลย
เอาเริ่มกันที่
ต้นสัปดาห์เลย
ต้นสัปดาห์
PCA ทำธุรกิจออกแบบติดตั้งสินค้าพวกระบบไร้สายมัลติมีเดียพวก
ไวเลสใช่ไหมมัลติมีเดีย
ทีวีดิจิตอลอะไรพวกเนี้ย
สินค้าพวกนี้ด้วย
IPO 2.80 บาท
เท่าไหร่
เปิดวันแรกเลย6.55 บาทโอ้โหขึ้นไปขนาดนี้
สูงนะ
แต่ปัจจุบันก็ลงมา
นะฮะ
ไม่ถึง5 บาทแล้ว
ไม่ถึง 5 บาทแล้วเหรอโอเคมันยังไงอ่ะผู้บริหารเขาว่าไงบ้าง
ผู้บริหารเขาย้ำเลยจะโต 40% ในปีนี้ค่ารายได้3ปีข้างหน้า
ในปีนี้
58-60 เนี่ยโดยประมาณนะโตมา
2558 ถึง 2560
8 ถึง 60 เนี่ยโตประมาณ
ครับ
20% เตรียมลุกธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในปีหน้านี่
ครับ เอาว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับ
ส่วน KK Trade เขาแนะนำมาราคาเหมาะสมที่3.36 บาท
ก็ยัง <laughs> ต่ำกว่าราคาขนาดนี้นะแต่ว่าพวกนี้หุ้น
โอ้โห ต่ำอีกเลย
IPO เนี่ยส่วนใหญ่เล่นบนความคาดหวังมักเล่นบนความคาดหวังอ่ะว่ากันไป
ใช่นะ ส่วนกลางสัปดาห์นี่เซเป้รู้จักกันไหม
เซเป้บิวตี้ด
พวกน้ำดื่มดิงดิงดิงทั้งหลายพวกสุขภาพความสวยความงามนะฮะ
ิ ดื่มปุ๊บงามปั๊บอ่ะคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าแล้วพิธีกรทำไมไม่ไปดื่มบ้าง <laughs> โหตอนหยิบมาก็อายพนักงานแหมจริงเลย
ได้ละมัวแต่กินอะไร
ฮะ
มัวแต่กินอะไรลิโพ
ถือมาปุ๊บพนักงานบอกว่าพี่เปลี่ยนขวดเถอะเอาลิโพดีกว่า
โอ้ ใช่ไหม
เหมาะกับพี่
ออกแนวขับสิบล้อเลย
จะบ้าเหรอ แหมจริงเลย
ฮะ
ยังไง
IPO นี่13.50 บาท เปิดไปทีจะ25.50
โอ้โหสูงนะแล้วปัจจุบันอ่ะ
ปัจจุบัน27.50 บาทแล้วโอ้โห
ปัจจุบันมากกว่าอีก
ตัวนี้เปิดพอๆกับอิชิตันเลยนะ
ราคา IPO
เปิด คล้ายๆกัน
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับแต่เปิดต่ำกว่าเปิดสูงกว่าอิชิตันแล้วก็ไปแรงกว่าอิชิตันในขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่มันได้แววเข้ามาว่าเสี่ยยักษ์เนี่ย
พอๆกัน ไปแล้ว นี่นะเสี่ยยักษ์เลยอ่ะ
เสี่ยยักษ์เนี่ยคนไหนคนนี
คนเนี่ยแหละเสี่ยชื่อเสี่ยยักษ์นะ
้ ครับผมเขาบอกว่าเฮ้ยมีวงเข้าไปร่วมวงแจมไพบูลย์กับตัวของเซเป้ด้วยอ่ะ
จริงหรือไม่ต้องไปดู
ว่าไปครับคุณผู้ชมครับอันนี้ข่าวไม่ confirm
ใช่แต่บรรดาโบ๊กทั้งหลายเขาบอกเลยราคาอยู่ที่ 16.9 ถึง 24 บาทนี่
คือให้ราคาเหมาะสมไว้ใช่ไหมก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับมันเล่นเป็นความคาดหวังเท่านั้นแหละว่ากันไปครับมาถึงอันดับ2
ใช่เหมาะสมแต่ตอนนี้มันไปแล้ว PTT หรือปตท.
ปตท.เป็นประเด็นหลักในสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับยังไงกันล่ะ
ในที่สุดปตท.ก็ได้กรรมการใหม่ตบเท้ามาเลยทำไมต้องตบเท้าไม่ตบมือนะมาเสร็จต้องตบมือเลย
คนก็ตบมือ
ตบเท้าเนี่ย
ไอ้นี่ก็ช่างสงสัยจริงๆเลยคุณผู้ชมคือสัปดาห์ก่อนหน้านู้นเนี่ยเราเล่นบอกว่ากรรมการลาออกสัปดาห์นี้เราบอกว่ากรรมการเข้าใหม่ซึ่งมันก็มีชื่อโอ้โหคุณผู้ชมเด็ดๆดวงๆทั้งนั้นเลยนะ
ใครมั่ง
คุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์
โอ้โหคนนี้สุดยอด
คุณคุรุจิตนาคอนทัพคนนี้เก่งเรื่องพลังงานมาก
โอ้โหแหม
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาคุณพรชัยรุจิประภา
โอ้โห
นี่คือประมาณผู้ข้าราชการเก่าในกระทรวงพลังงานทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่
คุณกิติพงศ์กิติยารักษ์ครับคุณผู้ชมครับคุณนันทวันสกุลตนาค ก็จะเข้ามา1 กรกฎาคม 57เป็นต้นไป
ส่วน
ส่วนที่มันน่าสนใจเนี่ย
คุณประเสริฐบุญสัมพันธ์เนี่ย
คนบอกว่าจะอยู่หรือไม่อยู่จะอยู่หรือไม่อยู่
ยังอยู่นะจ๊ะ
ยังอยู่นะครับเอาว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับ
ทุกคนมองไปทางเดียวกันเลยครับว่า
ยังไง
คุณปิยสวัสดิ์เนี่ยจะมาเป็นประธานกรรมการแง่แง่
เพราะว่ามีคนไปถาม คุณประจินพลอากาศเอกประจินที่เป็นรองหัวหน้าคสช.ดูแลด้านเศรษฐกิจนะบอกว่าเป็นยังไงคุณปิยสวัสดิ์จะเข้ามาหรือเปล่ายังไงแกบอกว่าก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถดีนะหรืออะไรเงี้ยเอาส่งซิกกันไป
ส่วน UAB เขามอง PTT ในแง่บวกนะ
UOB ใช่ไหม
ทั้งราคาน้ำมันที่มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นจากอิรักอิหร่านอีอะไรเนี่ย
เขาบอกอย่างนี้คือพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นของปตท.
อุ้ยปื๊ด
พุ่ง เขาบอกว่าจิตวิทยาเนี่ยนักลงทุนมองว่าเข้ามาเนี่ยพวกนี้กดไลค์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับก็เลยดีขึ้นไงแล้วก็ประกอบกับอะไรนะราคาน้ำมัน
จิตวิทยา ราคาน้ำมันที่อิรักนั่นแหละ
อาจจะ พุ่งขึ้นมาครับจากสถานการณ์อิรัก
จะพุ่งขึ้น นะ
ใช่ไหมโอเคว่ากันไป
แล้วก็เขาก็ประเมินเลยนะแนวรับอยู่ที่295ส่วนแนวต้านอยู่ที่320
ครับ จ้า มาถึงอันดับหนึ่ง
BMCL
ว้าว BMCL ชุมนุมเสี่ย big lot กันล่ำเลยแหละ
โอ้โห ใต้ดินปื๊ดปื๊ดเลย
ยังไง
ก็ไปซุมเสียกันไงใต้ดินประชุมใต้ดิน
ว่ากันไป
แหมรถไฟใต้ดินนี่แหละ
คือตอนนี้เนี่ยเสี่ยจะไม่ประชุมตามโรงแรมแล้ว
ไม่ประชุมแล้วไปประชุมใต้ดินนี่แหละ
จะประชุมในรถไฟใต้ดิน
ไม่รู้เป็นอะไรกับไส้เดือน
จริงๆไม่ใช่
อะไร
เป็นอะไรกับตัวตุ่นไม่เกี่ยวแปลกจริงเลยเป็นสัปดาห์ที่เสี่ยเนี่ยเขาหันไปถือหุ้น BMCL ค่อนข้างที่จะเยอะมีการโยน big lot กันเยอะมาก
โอ้ยเพียบเลย
ครับคุณผู้ชมครับก็เอางี้ละกันเขาโยน big lot กันนะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์เนี่ย
3 วันที่ผ่านมา3 วันทำการเนี่ย โอ้โห
1,200 ล้านหุ้นคุณผู้ชม
แหม
โอ้โหซื้อกันเป็นพันๆล้านอ่ะ
ในข่าวนี้มีเสียปู่นะเสียปู่ นี่ป่ะ
นะครับมีเสี่ยปูเข้ามานี่ฮะเสี่ยปูคนไหนคนนี้
เสียปู่
ครับคุณผู้ชมครับเสี่ยปูเข้ามา
ใช่เลย
แล้วก็เสี่ยยักษ์ก็เข้ามาด้วยครับก็
เสียยอกเข้ามา และนี่เลยเสียป๋องกมลทองพับ
ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เสี่ยป๋องก็ออกมายอมรับครับคุณผู้ชมครับในวันประมาณสักวันพฤหัสว่าซื้อหุ้น
เสียป๋อง
BMCL จริง
ใช่
ครับคุณผู้ชมครับผ่าน
นี่เสียปู่กับเสียยักษ์ก็ซื้อที่ราคา1
big lot
บาท 1 สตางค์
นะฮะคือเห็นแล้วเนี่ยคนบอกว่าเฮ้ยพอเสียเข้าไปปุ๊บเนี่ย
โอ้ยปื๊ดเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งใจกล้าขึ้นมาคือราคามันขึ้นไงอย่าเพิ่งใจกล้าขึ้นมาครับอย่าลืมครับว่าต้นทุนที่เสียเข้าไปเนี่ยมันต่ำๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่เลย
เสี่ยปูเสียยักษ์เขาจัดในราคาประมาณสักเท่าไหร่
1 บาท 1 สตางค์
ครับคุณผู้ชมครับว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะจากบริษัทไฮกรีดโปรดักต์แอนด์เทคโนโลยีที่โยน
เสียปองก็อยู่ที่ราวๆ
big lot ตรงนี้มาให้นะครับส่วน
ส่วนเสียปองก็อยู่ที่1 บาท 10 สตางค์ประมาณนี้ถึง 1 บาท 20
ประมาณสัก1 บาท12 สตางค์ถึง1บาท21สตางค์ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นการโยน big lot แบบนี้แหละครับส่วนสาเหตุที่เข้ามาเสี่ยแกบอกว่ายังไง
บอกว่าผลปัจจุบันเนี่ยที่ยังขาดทุน
ไม่ได้หวังผลนะฮะเพราะว่ามันยังขาดทุนอยู่ครับคุณผู้ชมครับรอการเชื่อมโยงฮะ รถไฟฟ้าบนดิน
3 ถึง 4 ปี
ใต้ดินอากาศรถขนส่งต่างๆครับคุณผู้ชมครับใน 3-4 ปี
อากาศนี้แหละเฮลิคอปเตอร์ป่ะ
ฮะ นั่นแหละเพื่อว่าครับแล้วก็ยังดูเรื่องของ story การประมูลรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินปลายปีด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับและก็มีอีกหนึ่งอย่างก็คืออะไร
ตั้งกองทุนนี่แหละ
story ของการ
ตั้งกอง Infrastructure Fund นี่แหละ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เสี่ยเขามองไว้แต่โดยความเป็นจริงแล้วต้องหันมามองด้วยนะฮะเพราะว่านักวิเคราะห์บล.ฟิลิปเขาว่าไงครับ
โอ้เขาบอกเลยนู่นกว่าจะได้นู่นปี59นู่น
กำไรนะกว่าจะได้ปี 2559 ครับ
แถมยังต้องระมัดระวังว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยที่ BMCL จะต้องจ่ายแบบรายได้ให้แบ่งรายได้ให้กับรฟม.
ยังไง ส่วนแบ่งรายได้ให้รฟม.ใช่ไหม
แบ่งไป980 ล้านบาท
ปีหน้าโดนอีกพันล้านนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะกดดันกำไรของ
ขนาดหนัก
BMCL เหมือนเดิมละจ้าแล้ว
เนี่ยซึ่
คือยังไม่เคยได้กำไรเลยอ่ะจริงๆนะคุณผู้ชมครับ
งตรงนี้ก็จะทำให้
บริษัทมีค่าใช้จ่าย
มูลค่าพื้นฐาน
เพิ่มขึ้นแล้วก็มูลค่าพื้นฐานให้เท่าไหร่
มูลค่า อยู่ที่1 บาท 5 สตางค์
จ้ะว่ากันอย่างนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ5อันดับหุ้นดังประจำสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็เจ้าเจ
สายลับสายลับเจมบอลเจมบอล007
สายลับ ก็ต้องลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ชอบ วิชอบ
มันไม่เกี่ยวกับบอลหรอกเพียงแต่มันชื่อบอลแค่นั้นแหละที่มันมาไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดี
เดี๋ยวฟาดไปก่อนเลยเดี๋ยวฟาดไปก่อนเลย
สวัสดีครับ โอ้โหอาวุธมันสวัสดีครับ
เดี๋ยวฟาดไปก่อนเลย
สนับสนุนรายการโดยหนังสือ Return of the King The AIG Story พาวิกฤตกลับมาผงาด 40 ปีแห่งความยิ่งใหญ่ของบริษัทประกันภัยเบอร์หนึ่งของโลก หาซื้อได้ที่ C1 B2S และ 9 In